สวัสดีครับผมก็จอยแอ๊ดดี้ สายลุยนะครับเนาะ มีพาพี่พาน้องมา ภารกิจในเฮาครับนี่ ยกร่องกลางนะครับเนาะแล้วก็ผมกับว่าน้ำคนพี่ไงครับ นั่นแหละครับ ตีร่องขางนะครับเนาะ ผมไปยังครับผมกับว่าน้ำคนครับ นี่ครับ นี่นะครับว่าเราก็เรียบดีนะครับ นี่ครับวันนี้ค่ารอแล้วครับ รถนะครับเนาะ 300ครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ ตะกี้ได้ครับมือนี้ครับ ฮ้อนครับฮ้อนมือนี้ นี่ครับ บนน้ำก้นกันนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ไปแล้วครับขั้นหน่อย วันนี้ข้าไปเป็นพัดเพิ่นนะครับเนาะ ครับ โม่น้ำครับบนเก็บเผาหนาวครับ นี่ก็หมดแล้วนะครับเนาะนี่เนาะเป็นหน้าต่างสิครับนี่หมดแล้วครับนี่ นี่ครับ ไปต่อครับ คันเร่งให้ครับคันเร่งนี่ครับประยุกต์เอาครับคันเร่งบ้านเฮาครับ เฮ้ยแต่กว่าเฮาเลยครับนี่ ต่อตรงเลยครับพี่น้อง นี่ครับคันเร่งครับพวกกันที่คันเร่งครับมื้อนี้ ไปแล้วครับคันหน่อย ของนารู้ครับ ท่านตะเชียนเนี่ยก็ขอไฟเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนึงขับรถเมื่อนึงถือกล้องนะครับเนาะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ครับบนน้ำคนกันนะครับตัวใต้ตัวใต้ไปนี่นะครับ นะครับขั้นหน่อย ไปครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง ไปทำงานแต่ละมือครับ ไปกินของเฮาในเฮานะครับในเฮากับปลูกแตงโมครับนี่ บดเตรียมดินนะครับเนาะ เบิ่งครับ แก้วหัวกล้วยครับเยือนเฝ้านาเฮาได้ครับพี่น้อง ตัวอย่างเดียวนะครับ เอาครับนี่ เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ ภารกิจมื้อนี้ นี่ครับ มื้อนี้ก็เรียบร้อยครับ บดเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ปูดหัวร่อง บดเรียบร้อยหมดแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ เรียบแล้วว่าเสียเลยครับพี่น้อง ดึงสายยางต่อครับ โอ้ หัวควายดีครับ ตัวแกนี่ มีอะไรครับมื้อนี้ครับ มาครับ คารากีสี่คันครับพี่น้อง คนสองคนครับ คารากีสี่คันเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ระบบน้ำเขาครับ นี่ครับ สายยางครับ ปลูกแตงโมนะครับเด้อ นี่เด้อ เอาครับ มื้อนี้ก็ภารกิจมื้อนี้ก็สำเร็จแล้วเนาะครับเนาะ แต่ก็บ่ทันได้เลิกหรอกครับนี่ ไปแก้ดูกันครับมื้อนี้ เอาครับ บ่มีอะไรครับนี่ มาก็สองคนครับ เบิ่งเฮาครับ หลายแฮงครับ นั่นลูกพี่ไงครับ หมอแม่ หมอแม่ หมอแม่อยู่ข้างเฮาครับ หนึ่งสายยางครับ แกนครับ เอาก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องแอ๊ดดี้ สายลุยนำเด้อครับเด้อ เอา จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ